ครั้งหนึ่งนี่คือทำนานไหมครับพี่
ประมาณสิบนาทีไม่ถึงครับผมสิบเต็มที่สิบร้านผัดไทยคุณแม่นะครับ อยู่ที่ที่คุกอ่าตลาดกมสิบสองนิคมพัฒนานะครับผม อ่ามาอ่ามาตั้งร้านแต่บ่ายสามโมงนะครับผมจนถึงทุ่มครึ่งนะครับเต็มที่นะครับผมบางทีอาจจะไม่ถึงทุ่มนะครับผมนะหมดแล้วครับตามด้วยถั่วครับ
ครับผม อ่าครับผม เอา มีถั่วด้วยนะครับ
ครับผมถั่วถั่วในคั่วเองนะครับผมทำเองเลยถั่ว
อ๋อ
อ่ามาลงเส้นเส้นเล็กประมาณเอามาลงนี่ประมาณยี่สิบโลครับผม
อ่าครับผมเส้นเล็กยี่สิบกิโลนะ
ครับผมวุ้นเส้นวุ้นเส้น
ถ้าเป็นเส้น วุ้นเส้น สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ผัดไทยคุณแม่ตลาดนิคมพัฒนากมสิบสองทุกวันอาทิตย์นะครับสวัสดีครับผม
ครับครับ
นี่ครับผม พี่เขาก็กำลังเตรียมกระทะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีผัดกันนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำอะไรครับพี่
ครับ
ตัวนี้เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำผัดไทยนะ
น้ำผัดไทยนะครับ
น้ำผัดไทยครับผม
ครับผม ครั้งหนึ่งนี่คือเราจะใส่เส้นประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
สามโลครับผม
สามกิโลนะ
ครับผมกระทะละสามโลครับผม
กระทะละสามกิโลนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมนะฮะ ตัวนี้เป็นเส้นเส้นอะไรครับพี่
อันนี้เรียกเส้นเล็กนะครับเส้นเล็ก
เส้นเล็กนะ
ครับ
ใส่น้ำผัดไทยลงไปแล้วก็ตามด้วย เส้นเล็กนะครับ ครั้งหนึ่งนี่คือทำนานไหมครับพี่
ประมาณสิบนาทีไม่ถึงครับผมสิบเต็มที่สิบนาที
อ่าครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่พี่เขาผัดไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้รอเอาลงใช่ไหมครับพี่
ครับผม ไป ครับผม
อ่า
พอผัดเครื่องอ่าผัดเส้นผัดเส้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเครื่องตามครับผมทีหลัง
อ่าครับผม ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับประมาณสิบนาทีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้จะผัดจะทำให้ น้ำ ผัดไทยให้เข้า
อ่าผัดให้มันให้น้ำมันเข้าเส้นครับผม
เข้าเส้นนะครับ
ครับผม ผัดให้มันเข้าเส้นไปเลยครับ
อ่าครับผม ผัดไทยคุณแม่นะครับ ห่อละยี่สิบบาท
คุณแม่นั่งหลังหลังแล้วคุณแม่ครับผมนั่งข้างหลังเลย
นี่ สวัสดีคุณแม่ครับผมนี่นะคุณแม่นะครับด้านหลังอยู่นะ
แม่นั่งหลังเลย เชิญครับลูกค้าห่อละยี่สิบบาทนะครับลูกค้าเชิญครับร้อนๆเลย
ห่อละยี่สิบบาทมีสองเส้นนะครับมีเส้น
มีเส้นเล็กกับวุ้นเส้นครับผม
เล็กอ่าเส้นเล็กกับวุ้นเส้นนะฮะ
ครับผม
ตัวที่กำลังเห็นอยู่กระทะนี้เป็น เส้น เล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ บรรยากาศทางร้านนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่นิคมพัฒนานะครับขายดีมากนะครับ ตอนนี้ก็นำ เครื่องที่เขาผัดไว้ลงนะครับ เอาลงประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับผมเด็กรอบนะครับผมครับเดี๋ยวนี้หน้าไปก่อนคลุกไปก่อนเดี๋ยว
อ๋อครับผม
ตอนใส่ถั่วงอกก็ใส่รอบนึงครับ
อ๋อที่ตัวที่เตรียมไว้นี่คือใส่หมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่หมดครับผมอันนี้ได้สองกระทะนะครับ
อ๋อได้สองกระทะนะ
ครับผมผัดไปสองกระทะ ไม่ต้องผัดบ่อยนะครับนะ ต้องผัดบ่อยผัดครั้งเดียวสองกระทะไปเลย
ครับผม
เพราะกระทะเราใหญ่
กระทะใหญ่นะฮะ กระทะเบอร์เบอร์ไหนครับเนี่ย
กระทะนี่เบอร์อันนี้ยี่สิบสี่ครับผม
เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ
ยี่สิบสี่นิ้วนะ
อ่าครับผม แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกนี่คือสองถุงนี้กี่กิโลครับเนี่ย
อ่าถุงละโลครับผม
ถุงละโลนะครับ
ครับผม อันนี้ใส่ไปเลยหนึ่งกำมือใหญ่ๆไปเลยครับ
หนึ่งกำมือเลยนะครับ
ครับผมใส่ไปเต็มที่ตามด้วยเครื่องครับผม
ตัว ตัวนี้เป็นผัก
อ่าพริกไทยครับผม
กุ้ยช่ายนะครับแล้วก็ตามด้วย
ตามด้วยเครื่องอีกรอบนะครับ
เครื่องอีกหนึ่งรอบนะครับ
เครื่องแน่นอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเครื่องแน่น
นี่นะฮะเครื่องแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ตามด้วยถั่วครับ
มีถั่วด้วยนะครับ
ครับผมถั่วถั่วนี่คั่วเองนะครับผมทำเองเลยถั่ว
อ๋อ ถั่ว
หอมๆเลย
นี่คั่วเองเลยนะ
ครับผม
ใส่ลงไปไม่ยั้งนะครับ กระทะหนึ่งนี่คือห่อได้ประมาณกี่ห่อครับพี่
ห่อประมาณสามสิบเจ็ดห่อครับผม
สามสิบเจ็ดห่อนะ
ครับ
ครับผม
โอเคครับเรียบร้อยป้าอ้อยผ่านมาเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นจากกระทะแล้วนะ ครั้งหนึ่ง ห่อได้ประมาณสามสิบเจ็ด ห่อนะครับ ห่อละยี่สิบบาทนะฮะ ตัวนี้เป็นสูตร ขายตามตลาดนัดเลยนะครับ โอ้โหสีสวยมากครับน่ารับประทานมากครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับขึ้นมาจากกระทะร้อนๆเลยนะครับ อ่าไม่ถึงสิบนาทีนะพี่เนาะเกือบๆนะครับ
ครับผม เต็มที่สิบนาทีครับผมจะไม่ถึง
อืมครับผม
ผัดไทยคุณแม่ห่อละยี่สิบบาทนะคะลูกค้าเชิญนะคะมีผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทย
ถ้าเป็นตลาดที่นี่ เส้นเล็กกับเส้นเส้นหมี่นี่คือวันละอย่างละกี่กิโลครับพี่
อ่ามาลงเส้นเส้นเล็กประมาณเอามาลงนี่ประมาณยี่สิบโลครับผม
อ่าครับผมเส้นเล็กยี่สิบกิโลนะ
ครับผมวุ้นเส้นวุ้นเส้นสิบครับผม
ถ้าเป็นเส้นวุ้นเส้น วุ้นเส้นสิบนะโอ้โห แสดงว่าวันละสามสิบกิโลเลยนะครับ
ครับผมสามสิบโล
ขายดีมากครับ ครับผม
เชิญนะคะผัดไทยคุณแม่ห่อละยี่สิบบาทนะคะลูกค้าเชิญนะคะ
นี่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะ ผมห่อละยี่สิบบาทนะครับ
เชิญค่ะ
ถั่วนี่คือ คั่วเองเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะ
ผัดไทยคุณแม่ห่อละยี่สิบบาทนะคะลูกค้าเชิญนะคะ
นี่นะครับก็จะมี ก็จะมาห่อด้านนี้นะครับ ห่อละยี่สิบบาทนะ
เชิญนะคะผัดไทยคุณแม่ห่อละยี่สิบบาทนะคะลูกค้าเชิญนะคะ
เดี๋ยวให้ดูปริมาณยี่สิบบาทนะครับว่าได้เยอะไหม
เชิญค่ะ ผัดไทยคุณแม่ห่อละยี่สิบบาทนะคะ
นี่นะฮะปริมาณยี่สิบบาทนะครับ โอ้ห่อได้สวยงามมากนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
นี่นะฮะลูกค้ามาถึงก็ หยิบได้เลยนะครับ ห่อตัวตัวที่มี ตาแต้มนี่คือจะเป็นเส้นเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้น
ค่ะ วุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้นนะฮะ
พอดีฉลากมันเสียนะคะ
อ่าครับผมนี่นะฮะวุ้นเส้นนะห่อละยี่สิบบาท
ห่อละยี่สิบบาทนะคะลูกค้าเชิญนะคะ
อ่านี่เส้นเล็กนะครับ ก็จะมี ตะเกียบนะฮะมี
พอดีพริกน้ำตาลจะหมดแล้วนะคะ
มะนาวมี พริกน้ำตาลให้ด้วยนะครับ
มีพริกน้ำตาลให้ทุกอย่างนะคะลูกค้า
นะฮะ กระทะหนึ่งนี่ห่อประมาณ สามสิบเจ็ดนะฮะห่อนะครับ
ฝากด้วยนะคะผัดไทยคุณแม่ห่อละยี่สิบบาทนะคะตลาดนัดกิโลสิบสองนะคะ
ขายที่ไหนบ้างครับพี่
วันอาทิตย์ขายอยู่ที่กมสิบสองนะคะ
ขายที่
วันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันเสาร์ขาย
หน้าไม่ได้ขายจานแล้ว
อยู่ที่
กินหน่อยอย่าง
ซอยสิบสามนะคะลูกค้า
อ่าครับผม
วุ้นเส้นวุ้นเส้นครับเส้นเล็กสองคนเลย
เป็นวุ้นเส้นนะคะลูกค้า
นี่นะฮะ
แล้ว
อันนั้นเป็นเส้นเล็ก
ขายดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เป็นเส้นเล็กค่ะ ค่ะ
ราคาไม่แพงนะฮะกินกินง่ายนะครับผมนะ ราคาไม่แพงราคาย่อมเยาเลยนะครับ
ห่อหนึ่งเหรอ
ยี่สิบบาทนะครับลูกค้าเชิญครับแล้วโปรโมชั่นครับคนท้อง
อ๋อ อ๋อ ร้านน้ำร้านน้ำขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ร้านน้ำขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาท
ไปตกน้ำมันจะมากินประจำ
เชิญนะคะ
อ่า
วันอาทิตย์
โอเคครับพี่อ่ะเดี๋ยวขอฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับผม ผมร้านผัดไทยคุณแม่นะครับ อยู่ที่นิคมอ่าตลาดกมสิบสองนิคมพัฒนานะครับผม อ่ามาอ่ามาตั้งร้านแต่บ่ายสามโมงนะครับผมจนถึงทุ่มครึ่งนะครับเต็มที่นะครับผมบางทีอาจจะไม่ถึงทุ่มนะครับผมนะหมดแล้วครับผม
ครับผม อ่าครับผม โอเคครับต้องรีบมานะพี่เนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมครับ
อ่าโอเคนะครับขอบคุณนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมตลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านนี้นะครับผัดไทยคุณแม่นะครับพิกัดตลาดนิคมพัฒนากมสิบสองครับทุกวันอาทิตย์นะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม